ประทับใจอะไรเขาอะถึงแบบอยากจะข้าม step
ทุกอย่างเลยครับ
ว้า
ผม
เออ ทุกอย่างคือ
ผมไม่เคย ไม่มีความสุขสักวันเลยครับที่อยู่ด้วยกันครับแล้วก็ แม้แต่ข้อเสียที่เขาบอกว่าเป็นข้อเสียที่คนอื่นไม่ชอบสำหรับผมมันคือความน่ารักอะหมายถึงว่า
หาข้อเสียเขาไม่เจอเลยใช่ไหม
ผม ไม่เจอครับผม happy มากๆครับหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
ร่มเขินทำไมอะ
มัน ไม่รู้สิหรือว่าเราโตขึ้นด้วยมั้งผมรู้สึกว่ามันคือ เขาเป็นความสบายใจเขาทำให้ผมตื่นออกมาทำงานได้อย่างมีความสุขและทำให้ผมกลับบ้านและหายเหนื่อยทุกวันนะครับผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่รักกัน
จริงๆไปกลัว
เขาเป็น safe zone ของเราไหมไบร์ท
สุดๆครับสุดๆครับผมรู้สึกว่านี่คือเพื่อนที่สนิทที่แบบสนิทที่สุดในชีวิตผมและเราสามารถ คุยกันได้ทุกๆเรื่องจริงๆเลย ล่าสุดผมมีไปเล่นเป็นเหมือนคอนเสิร์ตครับที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็ เลยชวนเขาไปให้กำลังใจครับแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวกันในเมืองครับแล้วก็ตามภาพที่เห็นครับ
กับความสัมพันธ์กับเนเน่ยังไงพี่ไบร์ท
ครับ จริงๆเราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติโดยตลอดเลยครับอย่างที่เห็นก็คือ ผมอยู่แถวบ้านผมกินข้าวกันผมทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราหาจังหวะ ดีๆที่จะบอกทุกคนอยู่แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ผมก็อยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราและอยากให้เกียรติกับทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ เห็นความสัมพันธ์ของเราอย่างชัดเจนว่าผมกับนี่ตอนนี้เราคบกันอยู่
พอเปิดวาร์ปอย่างนั้นตกใจไหมพี่ไบร์ทหลังจากเห็นภาพออกมา
จุดเริ่ม ต้นมันคือยังไง
อะไรนะครับ
ถูกเปิดวาร์ปแบบนั้นตกใจไหมเห็นภาพออกมา
ไม่ครับจริงๆแล้ว เราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรครับเราใช้ชีวิตกันปกติมากครับคือ ถ้าผมอยากจะปิดหรืออยากจะอะไรจริงผมคงไม่ไปเดินชิบูย่าเปิดหน้าคนเป็นหมื่นๆคนหรือแบบไปเดินสวนสัตว์ที่เกาหลีกันเจอคนเป็นพันๆคนอะไรเงี้ย ผมแค่ เรียกว่าไงอะ ผมอยากใช้ชีวิตของเราอยากให้ความรักของเราเป็นความรักที่ธรรมดาแล้วก็ปกติที่สุดครับ
มันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสมเหรอครับ
กับความ
อะไรนะครับ
มัน
มันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมคะ
ใช่ ครับเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกอะไรครับ เหมือนก็วันนี้เป็นวันที่ทุกๆคนได้รู้พร้อมๆกัน
อ่า
ละกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่แสดงความยินดีกับพวกเราครับ
กับจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ล่ะพี่ไบร์ทเริ่มจากจุดไหนอะไรยังไงมาถึง
ครับ
ไปโดนเขาตก
ตอนนี้
เออ
ได้ยัง
เรา
คลิกกันได้ยังไง
ไงครับ
จริงๆเราเป็นเพื่อนกันมานานมากเลยครับผมรู้จักกับจริงๆผมเห็นเขาตั้งแต่ยังไม่เคยเจอเขาเลยครับเน่ๆเขา
อ่า
ก็อยู่ในวงการมานานแล้วเนาะเราก็เห็นเขาเราก็รู้สึกชื่นชมเขาแล้วก็มีโอกาส ได้มาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนที่ถ่ายTogether the Series ซีซั่นแรกครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดครับรู้สึกที่เสียใจคอกันดีส่วน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาคุยกันมากขึ้นจริงๆก็คือปีที่แล้วที่เน่กลับมาอยู่ที่ไทยมากขึ้นเลยครับแล้วก็
เริ่มก้าวข้าม friend zone ตอนปีที่แล้ว
อะไรอย่างนั้นจริงๆมันไม่ได้มีอะไร obvious ขนาดนั้นเลยครับมันเหมือนมันค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นไปตามธรรมชาติมากๆเลยครับคือเรารู้จักกันมานานมากครับเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบ พอเรามั่นใจว่าเราสองคนคือคนที่ดีต่อกันจริง ๆ แล้วความรักครั้งนี้มันคือ ความรักที่เรามั่นใจจริงๆเราก็เลยเหมือนเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติ จริง ๆ น่าจะมีคน เขาเรียกอะไรครับเหมือนเรา ผมออกมาเล่นฟิตเนสด้วยกันทุกเช้ามาหลายเดือนแล้วครับ <laughs> อะไรเงี้ย
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
อย่างตอนที่เปิดตัวมาคือมันมีคนยินดีเยอะมากๆแต่ว่าก่อนหน้านี้ไบร์ทเก่งไหมว่าถ้าเปิดตัวมาแล้วมันจะมี feedback มาถึงไบร์ทยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือถึงเนเน่ยังไง
ผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรเหมือนทุกเรื่องมีสองด้านครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเลือกแล้วมันคือสิ่งที่เรามั่นใจแล้วอะไรครับผมเข้าใจทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ผมก็ยินดีกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผม แล้วก็พร้อมที่จะ ทำผลงานดีๆต่อไปครับ
อีกทีขอย้อนกลับอีกทีหนึ่งเราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
กลัวไหมว่าแฟนคลับจะน้อยลง
อะไรนะครับ
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
ขอเขาเป็นแฟนยัง
ขอแล้วครับ ขอแล้วครับ
ขอแล้วเออจะใช้คำว่าแฟนได้แล้ว
ว้า
ได้ครับ
อืม
แล้วไบร์ทรู้ไหมว่านี่ไบร์ทเป็นพระเอกคนแรกที่ออกมาประกาศทางโซเชียลว่า
ครับ
กำลังศึกษาดูใจ
กัน
ผม คือ จริง ๆ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม
เออ
อ่า
ผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม ผมอยากเป็นคนพูดเอง แต่ว่า พอมันมีแบบนี้เกิดขึ้น ผมก็เลยรู้สึกว่า เราต้องให้เกียรติทุกๆคนทั้งตัวเน่เอง แล้วก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่แบบมีความสงสัยเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนได้รู้พร้อมกันผมรู้สึกว่าได้ยินจากปากผมดีกว่า ที่จะได้ยินจากเห็นจากรูปคนอื่น หรือว่าแบบต้องให้เป็นแบบมีเหตุการณ์อื่นมา เพื่อให้ผมต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยครับ
เหมือนการประกาศต้นสังกัดนี้มีความกังวลเรื่องกระแสของแฟนคลับพอสมควรเหมือนกันถ้าดูจากเนื้อหาที่ประกาศออกมา
ครับ ครับ ผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะครับ เราแคร์ครับ ผมแคร์แล้วผมก็เป็นห่วงแล้วผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขคือผมมาทำงานตรงเนี้ยครับ ผมสาบานเลยว่า ผมมาเพื่อ spread love and positivity เท่านั้นครับ ผมอยากให้ทุกคนมีความสุข ผมอยากให้ทุกคนที่เห็นผลงานของเราแบบ ได้ยิ้มผมไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกไม่ดีเลย แล้วผมไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีจริงๆ เพราะฉะนั้น มันคือสำหรับผม ผมอยากให้ ทุกคนเอาใจช่วยพวกเรา
แสดงว่าเราค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวของแฟนคลับเราพอสมควรเลยใช่ไหมไบร์ท
ครับผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรอะครับ ไม่รู้สิผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจความรักถูกไหมครับ เวลาผมรักใครสักคนผมอยากให้เขา
รักด้วย
กินอิ่มนอนหลับมีความสุข ถ้า และผู้หญิงคนนี้ทำให้ผมมีความสุขมากเลยครับ
อืมและ
ทุกๆคำที่ก่อนจะแถลงออกมาทั้งคู่อะไบร์ทต้องผ่านการพูฟจากทั้งไบร์ทและเนเน่ด้วยไหมจ๊ะ
ครับจริงๆเราคุยกันครับ เราคุยกันผมจริงๆเราคุยกันทุก ๆ เรื่องครับ
อ่ะตอนนี้ก็คือเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรัก100%แล้วนะคุณ
ทั้งรักไหม
เป็น part หนึ่งของชีวิตแล้วกัน
อ่า
ยอมรับออกมาซะดีๆ
<laughs>